ประชาธิปัตย์จับมือกับทหารตั้งรัฐบาลในค่ายทหารยึดบ้านยึดเมืองนี่จริงไหมฮะ
ไม่ได้จับมือกับ ทหาร เพียงแต่ในขณะนั้นนี่ ปัญหาบ้านเมืองมันวิกฤตใช่ไหมครับ
ครับ
เกิดความวุ่นวาย
ครับ
มากขึ้น
ครับ
นะ เราก็ไปรวบรวมพรรค ที่มีแนวทางตรงกันเช่นพรรคภูมิใจไทย
ครับ ครับ
อย่างพรรคภูมิใจไทยท่านก็มองว่าประเทศเดินต่อไม่ได้แล้ว
ครับ
ให้พรรคอันดับหนึ่งจัดตั้งมา2 รอบแล้ว
ครับ
ไม่ใช่เราไปแย่งไปชิงมานะครับไม่ใช่ไปปล้นมานะครับครั้งแรกนี่ก็จัดตั้งแล้วใช่ไหมครับโดยท่านสมัครเป็นนายก
ฮะ
ครั้งที่สอง ก็ท่านสมชายเป็นนายก
ครับ
พรรคเพื่อไทยได้เป็นแล้ว
ฮะ
แต่ครั้งที่สามนี่ครับ พรรคร่วมทั้งหลายบอกว่าถ้าให้พรรคเพื่อไทย ยังเดินหน้าตอนนั้นเรียกว่าพรรคพลังประชาชน
ฮะ
ยังเป็นต่อนี่บ้านเมืองเจอวิกฤต
ครับ
หาทางออกไม่ได้พรรคร่วมเขาก็มีความเห็นว่า เอาประชาธิปัตย์เอาอภิสิทธิ์แล้วก็เป็นไปตามครรลองระบอบประชาธิปไตยครับ
ครับ ครับ ทุกคนได้รับการเลือกตั้งมาหมด
ทุกคน มีการแข่งขัน
ฮะ
พรรคเพื่อไทยสิครับแทนที่จะเอาพรรคตัวเองแข่งกับนายกอภิสิทธิ์
ครับ ครับ
กลับไปเอาหัวหน้าพรรค อื่นนะฮะหัวหน้าพรรคประชาพรมนอกนะฮะเหมือนกับตัวเองไม่มีบุคลากรเลยที่จะมาแข่งเป็นนายก
ฮะ
เอาประชาพรมนอกมาแข่งกับอภิสิทธิ์แต่สสในสภาเนี่ยส่วนใหญ่เลือกอภิสิทธิ์ใช่ไหมครับ
โอเคฮะ ฮะฮะ
เป็นไปตามครรลองระบอบประชาธิปไตยครับเพราะฉะนั้นจะมาบอกอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้ให้โอกาส2
ครับครับ
ครั้งแล้วนะครับ
ครับครับขอสิทธิพาดพิงนะ
คุณเคย1 นาทีให้
ให้อีก30 วิฮะให้คุณชูวิทย์ก่อนนะเดี๋ยวนักศึกษาจะไม่ได้ถามนะฮะคุณชูวิทย์นะ
ก็